ขึ้น
อืม
ทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าทำงานเหนื่อยนั่นเองค่ะท่านผู้ชมเหมือนกับว่าทำงานเหนื่อยเสร็จตอนเย็นอาจจะมีออกกำลังกายเล่นโยคะอีกนิดหน่อยหรือออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
burn แคลอรี่ออกอีกสักประมาณยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะเพราะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือวันนี้เราโฟกัสผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายของคนวัยนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆที่พอให้ตัวเองสบายตัวนะคะ
ใช
อาจจะเป็นการเดินรอบบ้านนะคะ
่ ยืดเส้นยืดสายเป็นโยคะ
ใช่นะคะ ค่ะ
เบาๆไป
ค่ะ หรือว่ารดน้ำต้นไม้
ใช่ค่ะ
นะคะ เดินรอบบ้านเช็คตรวจปลูกผักปลูกหญ้าไปตามประสานะคะ เพราะว่าออกกำลังกายหนักก็คงไม่ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาข้อเคออะไรพวกนี้พวกโรคเสื่อมต่างๆใช่ค่ะนะคะ
พอเส้นคอเข่า หกล้มไปไม่คุ้มกัน นะคะ แล้วก็กำหนดเวลาอาหารมื้อเย็นนะคะก็คือให้คงที่สม่ำเสมอ
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็พยายามจัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอนเนี่ยให้เงียบและมืด
อืม
อันอันนี้ทำ
ใช่ ควรต้องทำนะ แต่บางคนเนี่ยบางทีเนี่ยคนแก่เขาจะเป็นอย่างนี้ เมษาเคยเห็นไหม บางทีพอเขาอายุมากขึ้นเนี่ย สมมติบ้านเป็นสองชั้นนะคะ
ไม่อยากขึ้นไปนอนชั้นบน
เขาจะไม่ค่อยขึ้นไปนอนชั้นบน เขาก็จะอาศัยชั้นบ้านชั้นข้างล่างของเขาอะเป็นที่นอน
ชั้นล่าง
ซึ่งบางทีเนี่ยกิจกรรมทุกๆอย่างก็จะอยู่บริเวณที่เขาใช้นอนตอนกลางคืนอ่านหนังสือกินนู่นกินนี่
เคยเห็นคุณแม่เพื่อน
อ่า เป็นถูกไหมคะแล้วพ่อถึงเวลาจะนอนจริงๆนอนไม่หลับ
ใช เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงนั้นไปแล้วอย่างวันก่อนไป่บ้านเพื่อนคุณแม่ของเพื่อนก็คือเพื่อนว่าเอ๊ะเข้าบ้านไปคุณแม่ทำไมทำไมที่นอนอยู่ตรงนี้คะเขาบอกโอ๊ยแม่แม่ขึ้นข้างบนไม่ไหวไม่อยากเดินขึ้นข้างบนก็นอนดูซีรีส์เกาหลีตรงตรงที่ตรงตรงรับแขก
ใช ค่ะ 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 ค่ะ
กินตรงห้องรับแขกอ่านหนังสือตรงห้องรับแขกก็กลายเป็นว่าเหมือนกิจวัตรเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นไปแล้วทำให้เราเนี่ยหลับยากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือลองปรับดูนะคะ
แล้วก็
ก็คืออาจจะต้องนอนข้างล่างเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน การอ่านหนังสือ
ลุก
การอะไรก็แล้วแต่สวดมนต์ต่างๆเนี่ยย้ายจากเตียงที่เราใช้นอนปกตินิดนึงนะไปนั่งที่อื่นใช่นะคะ
ค่ะ เคลื่อนย้ายตัว ใช่
เพราะว่าความชินชาตรงนี้มันจะทำให้เราไม่ง่วงอ่ะเออ
ไม่ง่วง
เพราะเรานั่งทำทุกอย่างตรงนี้หมดเลย
อยู่คือเหมือนร่างกายเรารู้สึกว่ามันชินอยู่กับตรงนี้แล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกไม่อยากนอนแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าทำพยายามผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทึบแสงนิดนึงเพราะเวลาเรานอนเนี่ยมันไม่มีแสงเข้ามาก็จะทำให้เราเนี่ยหลับสนิทเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อืมอ๋อผ้าม่าน ค่ะใช่ค่ะ
หลับเพียงพอมากขึ้นหรือว่าถ้าแบบผ้าม่านเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วจริงๆติดไปแล้ว
อืม
ก็อาจจะมีที่ปิดตา
อ๋อใช้ผ้าปิดตาอืม
ผ้าปิดตา แก้ไขได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าแก้ขัดไป
อุ๊ย ผ้าปิดตานี่เคยใช้เหมือนกัน ใช้แล้วเป็นไง มันได้ผลดีเกินคาดเกินไปนะ บางทีเช้าแล้วมัน
เที่ยง
ยัง <laughs> เป็นเป็น
ไม่เช้าเที่ยง
เออ ใช่ใช่ บางทีใช้ผ้าปิดตา มัน มันมีผลดีทำให้เราหลับลึกจริงๆคุณผู้ชม แต่สำหรับแคทแล้วมันเป็นการหลับเพลิน
ค่ะ เหมือนกับว่าไม่หรอกบางทีร่างกายเนี่ยมันสะสม
เออ <chuckles> เพราะเรามันจะลืมตาขึ้นมาทีไรเราลืมมันมืดตลอดเวลา
มืด
แล้วก็จะหลับเพลินหลังๆไม่ใช้แล้ว เพราะเมื่อก่อนใช้บ่อยเหมือนกัน
ใช่
อืม มันก็น่ารัก
เป็นผ้าปิด
มันมีมันมีผ้าปิดตาหลายแบบไงสำหรับวัยรุ่นเนาะเมื่อก่อนสมัยอยู่หอ
เป็นลายหมีเป็นหมีแพนด้า
สมัยเรียนมหาลัยก็จะใช้กัน
ใช่
หลับเพลินดีนักแล
มันจะเดี๋ยวนี้มันน่ารักด้วยไงเป็นลายแบบหมีแพนด้าเป็นลายแบบตัวหมีตัวแมว
ค่ะใช่ อืม นะคะ ก็ถ้าท่าน ท่านไหนที่มีอาการนอนไม่หลับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลองใช้ผ้าปิดตาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะคะใช่ค่ะหาซื้อก็ง่ายๆ
ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยใช่ค่ะ
ทั่วๆไปราคาก็ไม่กี่บาทนะ
อันละไม่แพงราคาไม่สูงมากด้วย
ใช่นะคะ มีลายน่ารัก ๆ เยอะแยะเลย <chuckles> ค่ะ
แล้วก็พยายามฝึกทำสมาธิให้จิตใจสงบนั่นเองนั่งสมาธิก่อนนอนสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้เมื่อก่อนเป็นนะหลับยากเดี๋ยวนี้เนี่ยพออาบน้ำอะไรเสร็จก็มานั่งสวดมนต์ก่อน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
สักประมาณยี่สิบนาทีพอเราสวดมนต์ปุ๊บมันจะทำให้เหมือนจิตใจเราเนี่ยสงบมากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนกับโลกโซเชียลอะไรก็ทิ้งวางไปแล้วก็ทำให้หลับง่ายขึ้น
สงบนะคะ <chuckles> ใช่ค่ะ แต่มันก็เป็นบางคนนะที่ทำได้ แต่บางคนส่วนใหญ่ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นมากเลย
วอกแวก
เพราะว่าปกติปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะติดมือถือนะ เมษาแค่เป็นนะ ก็คือก่อนจะนอนเนี่ยกำอยู่อย่างเงี้ย ดูดูดูตลอดเวลา
หลับ
พอหลับเสร็จก็เอาวางไว้ข้างๆนี้แหละตื่นตื่นมาก็คว้าปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อันตรายจริงๆไม่ดี จริงๆไม่ดี
คือพยายามจะปรับตัวเองเหมือนกันว่า แต่ละวันน่ะควรจะทอดทิ้งไอ้โซเชียลพวกนี้บ้างนะคะ วางไว้ไกลๆมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าบางทีมันทำให้เรายิ่งดูมากเรายิ่งฟุ้งซ่านยิ่งนอนไม่หลับด้วย
ค่ะ
เรื่องของคนอื่นทั้งนั้นค่ะคุณ
เผือก
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
<laughs>
ก็เปลี่ยนมาเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ
สวดมนต์
อุ้ยน่ารักจังเลยดูสิ
สวดชินบัญชรก็ได้สักหนึ่งบทเนี่ย
ใช่ดูสิ <chuckles>
สวดเสร็จประมาณห้านาทีสิบนาทีทำให้เราแบบสงบนิ่งมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กอะบางคนเขาก็จะฝึกให้ลูกเนี่ยคือพูดง่ายว่าคือนั่งแบบนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้หนึ่งจิตใจเด็กเนี่ยสงบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลับ
ฝึกสมาธิ
ใช่ฝึกเหมือนให้เขา
เรียนหนังสือเก่งด้วย
อ่าใช
นะคะก็กัน
่
กันโรคสมาธิสั้นได้นะคะ สำหรับเด็กๆ บางทีคุณตาคุณยายนะคะ อาจจะไม่ต้องนั่งสมาธิคนเดียวก็ได้นะคะชวนหลานตัวเล็กๆที่บ้านนี่แหละ
ชวนหลาน
ก็คือมาสวดมนต์ด้วยกัน นั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ค่ะ นะคะก็นี่คือ
อ่า เนาะ
ก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ
ใช่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทีนี้มาดูในเรื่องของตัวอ่าวัยวัยวัยผู้สูงวัยกับการนอนก็คือพูดว่าคนเราเนี่ยพอวัยมันล่วงเลยไปแล้วเนี่ยคือพูดได้ว่าสังขารนั่นเองก็ย่อมย่อมย่อมแบบมีการ
จ้ะ ค่ะ สังขารเป็นไปตามวัยตามตาม
ตามไปอ่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามวัยไปด้วยก็คือ่พูดง่ายว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นอยู่แล้วคือจากที่เคยแข็งแรงจากที่เคยแบบมีกำลังยกของหนักอะไรได้พอเริ่มอายุสูงขึ้นมันก็เริ่มแบบเสื่อมถอยลง
อ่า ใช อืม ใช่ ก็คือ
ใช่ค่ะ
มันขัดแย้งกับอายุที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่แรงของเราจะค่อยๆถดถอยลงนะคะ
หายไปแล้วก็จะเริ่มแบบเจ็บปวดเมื่อยตรงนู้นตรงนี้เริ่มแบบมีอาการแบบบางทีเมื่อยขาทั้งขาเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจุดจริงๆอ่ะปวดตรงไหนเมื่อยตรงไหน
อืม เออ ปวดขา ปวดขา แต่บอกไม่ถูกว่าปวดตรงไหนทายาหม่องทายาหม่อง
ปวดทั้งขา
ทาอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็คือเขาบอกไม่ถูกนะ
ปวดแขนก็ปวดทั้งแขน
เออ ใช่ค่ะ ยายาหม่องเย็นๆร้อนๆของเขาอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าการนอนหลับในคนสูงอายุน่ะปกติจะต้องเป็นแบบไหน
จ้ะ
ก็คือพูดง่ายเลยว่าในเรื่องของตัววัยเด็กเนี่ยเวลาเขานอนเนี่ยเขาจะหลับสนิทอ่ะแต่ว่าเวลาเป็นผู้สูงวัยเนี่ยในเรื่องของการที่แบบเวลาการหลับเนี่ยมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนวัยแบบเด็กอายุสี่ขวบสามขวบแล้ว
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลับต่างกันมากนะคะ ถ้าง่ายๆ ปู่กับย่ากับหลานตัวเล็กๆไปนอนข้างกันเนี่ยนะคะ ความสดชื่นเวลาตื่นมาจะแตกต่างกันมาก
เด็กเด็กจะ alert สดใส
ใช่ค่ะเด็ก
แต่แต่คุณปู่คุณย่าจะตื่นมาแบบ
เออ นอนไม่พอบางท่านนะคะ
อืม
จะมีอาการเวียนหัวด้วยนะคะจะมีอาการวูบอืม
โอดควรด้วย ปวดขาปวดแขน
ใช่นะคะ ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นทริคง่ายๆ หรือบางครั้งนะคะ การที่ทำรับประทานอาหารก็ส่งผลเหมือนกันนะเมษา เพราะว่า
เป็นยังไงคะ
ว่าจะทำให้เขานอนไม่หลับไง ก็คือบางทีเนี่ยการในแต่ละมื้อนะคะ ถ้าทานอาหารที่มันเป็นมื้อหนักๆมากเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลทำให้กระเพาะเนี่ยมัน มันทำงานหนักขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราอ่ะ หรือท่านๆที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ย ส่งเสริมให้นอนไม่หลับมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือมื้อเย็นเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารหนักๆนะคะ
อืม
เปลี่ยนมาทานพวกผักผลไม้หรือข้าวกล้องนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
ผลไม้อย่างน้อยสักหนึ่งผลอย่างสมมุติว่าทานเป็นอ่า
ใช่ ค่ะ
ชมเอ่อฝรั่ง
ฝรั่งนะคะจริงๆฝรั่งทานมากก็ไม่ดี
อ่า
เพราะบางท่านเขาจะมีอาการท้องอืดนะคะก็
อาจจะสักหนึ่งชิ้นสองชิ้น
ใช่ค่ะ มะละกออะไรพวกนี้ก็ได้ช่วยแก้วมังกร
องุ่น
มะละกอ แอปเปิลอะไรพวกนี้ที่เป็นผลไม้ที่ทานแล้วแย่งมะละกอกล้วยส้มชโยโหหิ้วอะไรก็ว่าไปนะคะ
มะละกอกล้วยส้ม <chuckles>
แต่ว่าไม่ใช่ทุเรียนนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นเบาหวานอยู่ด้วยนะคะ ทุเรียนอะไรอะ
มะม่วง
มะม่วงนะคะ ผลไม้ช่วงนี้เป็นผลไม้ฤดูร้อนจะเป็นผลไม้หวานๆทั้งนั้นเลย
พูดมาทุกอย่างนะ
ชอบหมดไหม
ชอบหมดแต่ว่า
เนี่ย <chuckles>
ชอบที่สุดมะม่วงแล้วช่วงเนี้ยแบบหน้าร้อนอ่ะเอามาทำเป็นตัวสมูทตี้เป็นน้ำปั่นแบบอื้อหือ
มะม่วงสุกเยอะมาก อืม ใช่นะคะดื่มแล้วชื่นใจดีนะคะ
ฟิน
ถามว่าผลไม้ก็มีประโยชน์แหละ แต่สำหรับสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ย
ในปริมาณ
อะไรที่เป็นหวานๆก็ชะลอหรือว่างดนิดนึงนะคะทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือง่ายๆก็คือว่าก่อนนอนก็อย่าทานอาหารให้มันหนักนักนะคะ จะทำให้เราหลับยากกว่าเดิม
เพราะมันอืดท้องมันอืดแล้วมันระระบบย่อยบางท่านเนี่ยคือเวลาเราสูงอายุเยอะอ่าเวลาเราอายุ
อืมใช่นะคะ สูงอายุ อายุมากขึ้นนะคะ ระบบย่อยก็จะทำงานยากขึ้นนะคะ
ใช่
หรือถ้าเกิดว่านอนไม่หลับขึ้นมาจริงๆ ก็อ่านหนังสือ อ่านหนังสือนะคะอาจจะเป็นหนังสือที่มันเบาๆอะค่ะ
ช่วยได้สัก
หรือจะเป็นหนังสือสวดมนต์ก็ได้ คนสูงอายุเขาจะชอบมีหนังสือสวดมนต์เยอะๆนะคะใช
หนังสือสวดมนต์หนัง่สือแนวคิด
อืม
จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากนอนอยากหลับมากขึ้น
ใช่บาง บางคนก็ชอบท่อง ท่องบทสวดมนต์ จะท่องเป็นหน้าๆ หน้าๆเลย หรือบางทีสมัยนี้ทันสมัยหน่อย ผู้สูงอายุบางท่านนะคะ เปิด YouTube เป็น อ่า ก็จะสวด สวดมนต์ตาม YouTube ก็มี
ไม่อยากแนะนำเปิดยูทูบสวดมนต์เพราะว่าเวลาบางทีเนี่ยเราอยู่หน้าอยู่กับอ่าพวก
<chuckles> อืมแสง
iPad หรือว่ามือถือเยอะๆแสงมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสายตาเราเนี่ยทำร้ายสายตาเราด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่ ก็เอาแค่ปริมาณ ถ้ามันไม่ไหว คือนอนไม่หลับจริงๆในแต่ละวันแล้วกัน ก็คงไม่ใช่ทุกคืนนะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือทริคง่ายๆที่แคทแล้วก็เมษานะคะนำมาฝากกับรายการ
เมษาเอามาฝาก
Happy to Go ของเรานะคะก็อย่างที่บอกคือเราพยายามจะหาเรื่องราวใกล้ๆตัวที่
ค่ะ ใกล้ตัว
คุณสามารถไปปรับชีวิตหรือว่าไปไปดูแลตัวเองเบื้องต้นได้
คือพูดง่ายๆว่าในชีวิตประจำวันนั่นเองเราอาจจะแค่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนั้นมาดูแลตัวเองเนี่ยใส่ใจตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมษา
มันก็จะช่วยลดในเรื่องของการที่แบบเรามีโอกาสในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆได้
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวความดันเสื่อม <laughs> เออไม่ใช่โรคความจำเสื่อมอ่าใช่
ความจำเสื่อมค่ะ
ความจำเสื่อมหรือว่าในเรื่องของตัวพวกแบบการนอนไม่หลับอย่างนี้นี่เองนะคะ
นะคะ ค่ะใช่ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวสำหรับครึ่งชั่วโมงแรกนะคะก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวยังไงพบกับแคทกับเมษาในช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ขอพบโฆษณาก่อนละกันค่ะนะคะกลับมาพบกับช่วงหลังนะคะ
ค่ะ
เมษาเห็นไหมว่าการนอนไม่หลับมันส่งผลเสียมากๆเลย
ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นไกลหรอก
เออใช่
ตัวตัวเองก็เป็น
เป็นเหมือนกันถูกไหมเอาง่ายๆว่าเวลาเราเราวันไหนเรานอนไม่พอ จะมีอาการเบลอ
แบบแบบนี้ไงคะ
เมื่อกี้ก็เป็นถูกไหมคะแคทก็เป็นเหมือนกันยอมรับว่าถ้าเรานอนไม่พอจะเป็นยังไง
ผู้ป่วยอะไรนะผู้ป่วยเป็นความดันเสื่อม
ความดันเสื่อม
<chuckles>
นะคะจริงๆก็คือความจำเสื่อมก็คือง่ายๆว่าการนอนไม่หลับนะคะ มันจะส่งผลเห็นได้ชัดเจนมากก็คือถ้าสมมติเป็นวัยเราแล้วกันเนาะก็คือจะการทำงานประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลงนะคะ
ค่ะ ลดลง
ประสิทธิภาพในการขับรถก็จะลดลงมากมันจะง่วงตลอดเวลาเวลาขับรถ
คือพูดง่ายๆว่าประสิทธิภาพในการใช้ดำรงชีวิตประจำวันอ่ะมัน่ลดลง
ใช นะคะใช่นะอันนี้แค่วัยเรานะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงวัยอ่ะเขานอนไม่หลับเนี่ยมันมันมันแย่กว่าเราเยอะมาก มันคงทรมานเขาคงทรมานมากนะคะ แล้วก็คงเขาเรียกว่าไงกระสับกระส่ายนอนไม่หลับคงทุกข์ทรมานใจพอสมควร ฉะนั้นเนี่ยนะคะทริคเล็ก
ใช่
ๆ ที่เราสองคนนำไปฝากกับแฟนๆรายการในวันนี้
ในเรื่องของการนอน
อืมนะคะก็คงจะพอช่วยได้บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะมีสูตรลับเคล็ดลับดีๆ
ค่ะ
มาแนะนำอีกทีนึงนะคะว่าเอ๊ะไอตัวก้านตองของเรานี่แหละ
ใช่ ช่วยยังไง
ใช่นะคะ ช่วยได้มากๆเลย
ส่ง ส่งผลทำทำยังไงให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่าหลับได้หลับได้ลึกขึ้นหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปดูว่าเอ๊ะเทคนิคหรือว่าการการทำให้นอนหลับมันเป็นยังไงเนี่ยเราจะพาแฟนๆรายการของเราไปพบกับ
ค่ะ ค่ะ
วี ที อาร์
เพราะว่าเดี๋ยวเราเราคุยกันเองเราบอกเล่ากันเองก็เหมือนอวยกันเองเนาะ
ใช่ มันก็ไม่เชิงอวยเนาะแต่ว่าเออแค่แค่กับเมษาจริงๆก็ดื่มน้ำก้านตองกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ
ระยะหนึ่ง
ดื่มมาก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนกันอยู่ เพียงแค่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีโรคอะไร
เป็นคนที่แบบร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว
เออ ใช่ก็คือเพียงแค่เราต้องการดื่มเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ
อยากให้แข็งอ่า
แต่ว่าวันนี้นะคะเคส วี ที อาร์ ที่เราจะพาแฟนๆรายการ Happy to Go เนี่ยไปเยี่ยมชมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอาการปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะว่าหลังก่อนที่เขาจะมาเจอน้ำก้านตองนะคะเขาเขาเป็นยังไงมาบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากที่ดื่มแล้วผลลัพธ์นะคะที่เขาได้รับเนี่ยมันเป็นยังไง
ง่าย
นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปพบกับ วี ที อาร์ เลยค่ะ
โอ้ดูสิมะพร้าวน่ากินมากเลยน้องแคทเออ
อืมใช่ค่ะพี่เก๋ อยาก
ของก็น่าเล่นมาก
อยากอยากขอมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมอะพี่เก๋
ได้ได้โอเคอ่ะถึงแล้วน้องแคท
อ่าได้เลยค่ะ ค่ะพี่เก๋ถึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
อืม
เราพาแฟนๆรายการ Happy to Go นะคะ มาบุกสวนพี่เก๋
ค่ะ ที่ไหนคะสวนที่ไหนน้องแคท
อืมค่ะสวนไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอบางคนทีนะคะ แล้วก็จะมาพบกับคุณลุงประทวน
ค่ะ ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้ช่อง
อืม
สิบสาม สยามไทยนะคะแล้วก็บางคนทีนี่บางคนอาจจะไม่รู้จักต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ อัมพวา
ใช่นะคะแบบ
ค่ะสมุทรสงครามนะคะใช่ค่ะ
ใช่นะคะ สวนแบบสวยมากๆเลยนะคะ
อืมบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ใช
ธรรมชาติแล้วก็วันนี้นะคะ
่
เรามาพบกับคุณลุงประทวนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำก้านตอง
ค่ะ
ดื่มมาหลายปีมาก
ใช่
ประทับใจมากๆเลยนะคะ
กี่ปีไม่บอกต้องให้คุณลุงประทวนเป็นคนเล่าเองนะคะ
ใช่นะคะ
ไม่รอช้าค่ะน้องแคทค่ะเราไปพูดคุยกับคุณลุงประทวนเลยค่ะตามกันมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เชิญเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะรายการ Happy to Go นะคะวันนี้เก๋นะคะกับน้องแคทนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมนะคะแฟนพันธุ์แท้ช่อง สิบสาม สยามไทยของเรานะคะกับน้ำสมุนไพรก้านตองนะคะวันนี้เก๋กับน้องแคทนะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับคุณประทวนนะคะคุณลุงประทวนนะคะนะคะยังไงเดี๋ยวเรามารู้จักคุณประทวนกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุง
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะนะคะต้องถามคุณลุงก่อนเนาะน้องแคทเนาะว่าคุณลุงต้องถามอายุก่อนดีกว่านะคะว่าคุณลุงประทวนตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ะ ค่ะ ใช่
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
ฮะเจ็ดสิบเจ็ด
อืม ไม่น่าเชื่อใช่
อันนี้อันนี้ไม่
ครับ
ไหมพี่เก๋ <laughs> ใช่ค่ะหนูหนูบอกมาในรถว่าเขาอายุหกสิบสองเพราะเสียงหนุ่มมาก
ได้ถามมาก่อนน้องแคท นะ
อืม
อ๋อเสียงหนุ่มแล้วก็เจอตัวจริงก็หนุ่มด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ อืมถูกต้อง
ครับ
ถึงจะอยู่ที่สวนนะคะเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่า
เราอยู่ที่ไหนพี่เก๋ตอนนี้
อ่าใช่ค่ะคุณลุงนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยคะ
อืม
อยู่ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามครับ
อ๋อ
สมุทรสงครามอยู่ในสวนด้วย
อัมพวาใกล้ๆ
อำเภอบางคน
นะคะ
อัมพวา
ที
ใช่
ใช่ไหม
บาง
ค่ะ
ใกล้ๆติดกัน
คะคุณลุง ก็คือถ้าไม่คือมาอัมพวาไม่มาสวนมะพร้าวเนี่ยก็
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะคะแล้วแล้วเราก็ได้ชิมน้ำมะพร้าวสวนคุณลุงแล้วด้วยน้องแคท
พลาดพลาดมากๆอืม ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะก่อนอื่นต้องถามคุณลุงก่อนนะคะว่าเอเจอหมายถึงว่าไอตัวน้ำก้านตองของเราเนี่ยครั้งแรกเนี่ยที่ไหนอะคะหรือว่าเจอได้อย่างไรอะคะ
ค่ะ
เมื่อประมาณปีห้าสิบห้า
ค่ะ
ปีห้าสองปีที่แล้วเนาะ
นะครับ ดูโทรทัศน์
สามสามปีที่แล้วเนอะ
อืมอืมสอง
ดู
อืมค่ะ
สามปี
โทรทัศน์ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเหลี่ยม
บรรณวิทย์ค่ะ
อืมค่ะ
กับผมก็บังเอิญมาสวนทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าพอกลับไปแล้วเพลียลึกๆ
อืมเพลียลึก
อืม